สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ทางช่องของเราพาท่านผู้ชม สัญจรมาทำบุญที่ วัดสาลวัน ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพของท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา นะครับหลวงปู่สมจันทสิรินะครับ ที่วัดสุวรรณารามครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์เผื่อว่าท่าน ผู้ชมมีโอกาสได้มาเที่ยวมาชมก็แวะเวียนมาได้นะครับ ครับถัดไปก็เป็น รูปเคารพอีกนะครับมี พระสังกัจจายนะครับซึ่งก็เป็นพระเถระอีกรูปหนึ่งที่ เป็นพระอรหันต์ที่อธิษฐานเพศขอให้มีเพศอย่างนี้นะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยท่านมีเพศที่สวยงาม แล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยเอาความสวยงามหรือว่าความหล่อเหลา ความได้สัดส่วนของร่างกายของท่านเนี่ยไป ทำเรื่องอกุศลกรรมนะครับท่านก็เลย อธิษฐานเพศขอให้เป็น ผู้ที่มีร่างกายที่อ้วนท้วนนะครับดูแล้ว ไม่ก่อให้เกิดกามอารมณ์นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนานะครับท่านผู้ชมครับ ถัดจากนี้เราก็ไปดูอีกตระกูลหนึ่งครับท่านผู้ชมครับอยู่ในวัดในทางพระพุทธศาสนานี่แหละครับ ก็จะมี พระพิฆเนศนะครับซึ่งก็ มาจากโน่นแหละครับศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะครับ มาจากอินเดียเหมือนกัน นะครับซึ่งก็พระพุทธศาสนาเองก็มาจากอินเดียนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเห็นได้ว่า รูปเคารพต่างๆคนไทยของเราก็จะมีความศรัทธา เคารพเลื่อมใส ทั้งพระพุทธเจ้าทั้งพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นนะครับ ส่วนภาพนี้ก็คือ พระพุทธรูปนะครับที่มีความสวยงามที่ทางวัดกำลัง ติดตั้งพระพุทธรูปเอาไว้เป็นที่เคารพสักการะของผู้คนที่มา วัดสุวรรณารามวัดสารวันแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ครับส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นวิหารบุรพาจารย์วัดสารวันนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งก็มีพระเถรานุเถระ มีเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับก็ ชมพอ เป็น อนุสติน้อมระลึกนึกถึงนะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับหลวงปู่สมจันทสิรินะครับ แล้วก็หลวงปู่โตพรหมรังสีอันนี้ก็เป็นที่คุ้นๆกัน และนอกจากนี้ก็มีหลวงปู่สด นะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า นะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องของหลวงปู่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีอีกอิริยาบถหนึ่ง นะครับนี่ก็รอยพระพุทธบาทครับนะนี่ก็เป็นสถานที่ที่ จะ ทางช่องของเราเชิญชวน นะครับท่านที่มีศรัทธามีความประสงค์ที่จะมา กราบไหว้ขอพรนะครับที่วัดสาลวันตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ อีกรูปหนึ่งเป็นรูปสุดท้ายที่จะนำเสนอทางช่องของเรานำเสนอ นะครับภาพรูปปั้นนะครับของ ดูหน้าตาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับนะ ไม่ทราบว่าจะเปิดประตูเข้าไปดูได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับ นะ นี่ก็คือภาพนะครับ ศิลปินผู้มีชื่อเสียงนะครับ ซึ่ง เป็นชาว คุ้มวัด สาลวันแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับดู ลักษณะร่ายรำที่สวยงามนะครับ ดูแล้วเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ใดที่ชอบศิลปะเกี่ยวกับ รำตัดนะครับ คณะ แม่ประยูรหวังเตะแล้วก็คงจะนึกถึงนะครับนี่ก็คือรูปของ แม่ประยูร ลำตัดนะครับที่เป็นศิลปิน ที่ให้ความสุขกับ คนในสังคมไทยของเรา นะครับบทร้องเก่ง เราสามารถที่จะหาดูข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้จาก ช่องข้อมูลโซเชียลต่างๆได้นะครับก็คือ ลำตัดแม่ประยูรนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งก็ เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับถือว่าเป็นผู้ที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยทางด้าน เสียงร้องทำนองรำตัดนะครับให้ความสุขแก่คนไทยมาโดยตลอดณวันนี้ท่านก็ได้ ละจากโลกนี้ไปแล้วนะครับแต่ก็ยังทิ้งผลงานดีๆไว้พวกเราได้ศึกษาเล่าเรียน ได้เรียนรู้กันต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณ ดวงวิญญาณของท่านด้วยนะครับขอให้ท่านมีความสุขในสัมปรายภพสำหรับวันนี้ทางช่องของเราก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์พบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ